สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสาวๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับพี่มิกวันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ยินดีต้อนรับสาวๆเข้าสู่ช่อง Good Mystore สิบห้า นะคะ ช่องที่แบ่งปันเรื่องราวการหาแฟนต่างชาติ การทำงานต่างประเทศและการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ในหลายคลิปที่พิมพ์แนะนำออกไปนะคะ ทั้งคำเตือนแล้วก็คำแนะนำในหลายๆแง่มุมนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พิมพ์จะมาพูดถึงเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็น่าสนใจนะคะ โดยเรื่องที่พิมพ์จะมาพูดวันนี้ก็คือ สาม สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับแฟนฝรั่งของคุณก่อนที่คุณจะลงเอยตัดสินใจที่จะแต่งงานกับผู้ชายนะคะ พิมพ์บอกเลยนะคะว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ในหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่ซีเรียสไม่เป็นไร I don't care I don't worry อะไรต่างๆก็คือขอให้ได้แต่งงานขอให้ได้มาอยู่ต่างประเทศ พิมพ์บอกเลยนะคะว่า เป็นไอเดียที่พิมพ์ไม่โอเคนะคะ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่แบบบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเราดังนั้นเราใช้ชีวิตเรา happy กับที่ไทยอะไรต่างๆ แต่วันหนึ่งที่คุณจะคิดจะมาย้ายตัวเองมาอยู่ต่างประเทศนะคะ การใช้ชีวิตในต่างประเทศไม่ง่ายค่ะ พิมพ์บอกเลยไม่ง่าย ยิ่งประเทศไหนที่แบบว่าจะต้องใช้ภาษาที่สามหรือว่าในกรณีที่ภาษาเราภาษาอังกฤษเราไม่แข็งแรง การมาเริ่มต้นใหม่ในชีวิตในต่างแดนนั้นมันยากและยากมากๆนะคะพิมพ์บอกเลยว่ายากมากๆ หลายๆคนบอกว่าไม่เป็นไรเห็นคนอื่นเขาใช้ชีวิต happy ดีๆอะไรต่างๆ คุณอย่าลืมนะคะ ว่าแต่ละเคสแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนนั้นสามีเขาดีอะไรต่างๆ เขาก็ชีวิตเขาก็ happy มีคนประคับประคอง อุ้มชูอะไรต่างๆ แต่ในขณะที่หากคุณโชคร้ายเจอแฟนที่ไม่โอเค แล้วคุณจะทำยังไง เรามาพูดถึงเรื่องสิ่งสำคัญที่คุณจำเป็นที่ต้องรู้ ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไง มันมีเทคนิคและวิธีที่เราจำเป็นที่ต้องรู้นะคะ ข้อแรกนะคะ เบื้องลึกเบื้องหลังของผู้ชาย เรื่องนี้นะคะก็คือเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับอะไร ในกรณีที่ในเรื่องของสถานะพิมพ์พูดก่อนนะคะ ว่าสถานะอันแรกสถานะการแต่งงาน การสถานะโสด สถานะแต่งงาน สถานะหย่าร้าง สถานะเป็นพ่อม่ายอะไรต่างๆ ถามว่าคุณจำเป็นที่ต้องรู้ไหม จำเป็นที่ต้องรู้นะคะ ถามว่าเราเราบอกเราถามเขาได้ไหม มันจะดูเป็นเรื่องน่าเกลียดอะไรหรือเปล่า แหวกหญ้าให้งูตื่นหรือเปล่า หากคุณคิดจะคบกับใครสักคนนะคะ พิมพ์บอกเลยนะคะ ว่าหากคุณไม่อยากเสียเวลานะคะ คุณถามเข้าไปเลยค่ะ และในต่างประเทศนะคะ อย่างที่พิมพ์ออกคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเรื่องการหย่าร้างนั้นมันไม่ง่าย บางเคสก็คือในกรณีที่แยกกันอยู่อะไรต่างๆ แต่เขาก็ยังไม่หย่า ก็คือสถานะเขาคือแต่งงาน เขายังไม่สามารถที่จะแต่งงานกับคุณได้ในทุกกรณี บางคนก็คือมาหลอกคุณอะไรต่างๆ คุณจะรู้ได้ไงก็คือ หากเขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ แล้วคุณก็วางแผนอนาคตกันไว้ ขอดูคำสั่งศาลสุดท้ายในกรณีที่เขามีการหย่าร้างขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นศาลนะคะ คำสั่งจากศาลสุดท้ายนั่นคือใบหย่าที่แท้จริง บางคนได้ใบแรกๆมาแล้วมาจดทะเบียนสมรสกับคุณ พิมพ์บอกเลยนะคะว่านั้นไม่ work นะคะ เพราะว่าอันนั้นคือการหย่าไม่สิ้นสุด แต่ในกรณีที่เขาตกลงกันได้มันก็จะมีใบหย่าเช่นกัน อีกประเด็นหนึ่งนะคะ เบื้องลึกเบื้องหลังประวัติของผู้ชาย ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด ประวัติทางคดี ประวัติทางอาชญากรรมต่างๆ ในหลายๆประเทศนะคะ ในหลายๆประเทศนั้น การที่แบบว่าเราจะรู้ประวัติของผู้ชายได้ยังไง ในกรณีที่คุณคิดว่าคนนี้โอเคแล้วคุณถามเขาได้นะคะ หากผู้ชายที่ไม่ไม่คิดจะหลอกลวงคุณเขาก็ยอมที่จะเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาว่าเขาเคยมีประวัติอะไรต่างๆ ในหลายประเทศนะคะ ผู้ชายหากเคยมีประวัติการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ พิมพ์บอกเลยนะคะว่าประวัติทางการล่วงละเมิดทางเพศพวกเด็กอะไรต่างๆ เขาไม่อนุญาตที่จะให้ผู้ชายนั้นสปอนเซอร์ใครไปด้วยวีซ่าไปเยี่ยมเขาได้ เพราะว่าถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ร้ายแรงนะคะ และอีกเคสหนึ่งก็คือในเรื่องของประวัติทางคดีในเรื่องของยาเสพติด ในเรื่องของยาเสพติดพวกนี้ถือว่าเป็นประวัติร้ายแรงมากๆเลยนะคะ ในหลายคนก็คือ คือทำวีซ่าไม่ได้นะคะ อย่างกรณีผู้ชายมีประวัติทางยาเสพติด หรือว่าผู้หญิงมีประวัติทางยาเสพติดอะไรต่างๆนะคะ ก็คือในหลายประเทศคือเขาไม่อนุญาตนะคะ และทีนี้ก็การที่เราจะรู้เบื้องลึกเบื้องหลังนั้นก็คือมันต้องเข้า process ของการทำวีซ่าอย่างถูกต้องนะคะ ก็คืออย่างในกรณีของจะมาอเมริกาต่างๆ ก็คือส่งเอกสารสมัครวีซ่าอะไรต่างๆนะคะ เขาก็จะตรวจสอบประวัติของผู้ชายทั้งหมด ว่าผู้ชายคนนี้มีประวัติอะไรต่างๆหรือเปล่า แต่บางคนก็คือชอบทางลัดอะไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสอะไรต่างๆ ก็คือไม่ไม่ยอมยื่นวีซ่าให้ถูกต้องอะไรต่างๆ พิมพ์บอกไว้นะคะว่าสิ่งเหล่านั้นคือความเสี่ยงต่อชีวิตของคุณคุณต้องการที่จะลดความเสี่ยงของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ หากคุณไม่รู้จักผู้ชายดีพอ การที่เขาตรวจสอบเบื้องลึกเบื้องหลังนั้นคือมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะมันมีเคสหนึ่งพิมพ์จะเล่าสู่กันฟัง เคสนี้นะคะก็คือผู้หญิงไม่เคยรู้เลยว่าผู้ชายมีประวัติทางยาเสพติดมาก่อน ไม่เคยรู้เลย มารู้ในวันที่สัมภาษณ์วีซ่า รู้ได้ยังไงสถานทูตถามว่าคุณรู้ไหมว่าแฟนของคุณมีประวัติผู้หญิงตอบว่าไม่รู้ สถานทูตให้วีซ่าไหมตอบไม่ให้ เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าผู้ชายโกหกคุณมาตลอด ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมากๆนะคะ ที่คุณจำเป็นที่ต้องรู้ประวัติของเขา รู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่าเขาเป็นใครมาจากไหน เขาทำอะไร เขาเคยมีประวัติอะไรหรือเปล่า หากคุณยังไม่ชัวร์ก็คือให้ยื่นวีซ่าให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อที่จะได้เช็คประวัติของเขา มันเป็นการป้องกันอันตรายกับตัวของเราเองนะคะ หากวันหนึ่งที่คุณจะต้องมาใช้ชีวิตกับคนที่เขามีประวัติการฆ่าคนตาย มีประวัติทางยาเสพติด จะประวัติอะไรต่างๆ พวกนี้คือมันเสี่ยงกับชีวิตของคุณมากถึงมากที่สุดนะคะ นี่ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ อันต่อมานะคะ สถานะในประเทศของเขา สถานะในประเทศของเขาก็คืออะไร ก็คือในกรณีที่แบบ ผู้ชายนะคะพิมพ์บอกตรงว่าในกรณีที่แบบว่าเรารู้จักใครสักคนหนึ่งนะคะ เราจำเป็นที่ต้องรู้นะคะ ว่าเขาอยู่นั้นในฐานะอะไรก็คือเขาเป็น citizen หรือเปล่า เขาอยู่แบบถูกกฎหมาย เขาอยู่แบบผิดกฎหมายอะไรต่างๆ หรือเปล่า เพราะสิ่งพวกนี้มันมีผลและมันมีผลต่อการที่แบบว่าวันหนึ่งที่เราจะตกลงปรงใจกับเขา เราจะย้ายตัวเองมาอยู่ต่างประเทศกับเขา แล้วผู้ชายไม่ได้อยู่ในสถานะที่ถูกต้องตามกฎหมายเราจะทำยังไง เราหลงกลไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายพวกประเภทนี้แล้วเราจะทำยังไง คือในหลายๆคนนะคะ ก็คืออาจจะคิดว่ามันไม่ไม่สำคัญแต่พิมพ์บอกว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตนะคะ ในชีวิตของเรานั้นมีแค่ชีวิตเดียวบางครั้งการตัดสินใจอะไรบางอย่างเป็นเรื่องที่สำคัญ การที่เราจะตัดสินใจทำอะไรนั้นเราจำเป็นที่ต้องรู้ข้อมูลในหลายๆจุดหลายๆในหลายๆอย่าง คิดซะว่าคุณมาอยู่ประเทศเขาแล้วมีเขาเป็นคนที่แบบคุณพึ่งพาได้ เขาก็จะต้องเป็นคนที่แบบว่า โอเคที่สุดประวัติ ประวัติไม่มีขาวสะอาดแล้วก็อยู่ในสถานะที่ถูกต้องตามกฎหมายที่แบบว่าเวลาที่คุณเกิดปัญหาหรือว่าอะไรต่างๆนั้นคืออย่างน้อยๆรัฐบาลหรือว่าอะไรเขาก็ยังช่วยคุณได้นะคะนี่ก็ฝากสาวๆไว้นะคะ อันต่อมานะคะในเรื่องที่สำคัญมากที่สุดก็คือในเรื่องของงาน งานการทำงานการเสียภาษีอะไรต่างๆนะคะ ในหลายประเทศนะคะก็คือ การที่แบบว่า ผู้ชายจะสปอนเซอร์ผู้หญิงไปด้วยวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าแต่งงานอะไรต่างๆ ก็คือผู้ชายจำเป็นที่ต้องยื่นภาษีค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าในหลายๆประเทศนะเขาก็ป้องกันว่า ว่าเวลาที่สปอนเซอร์ผู้หญิงมาแล้วรัฐบาลจะไม่ต้องมาแบกรับภาระเลี้ยงดูปูเสือกันอะไรต่างๆ ดังนั้นก็คือผู้ชายจำเป็นที่ต้องทำงานเสียภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อที่จะแสดง แสดงเอ่อ แสดงรายได้นะคะว่าทำเงินทำงานได้เท่าไหร่ปีละเท่าไหร่อะไรต่างๆนะคะเพื่อที่จะดูว่าเขาสปอนเซอร์เราได้ไหมถามว่าในกรณีที่เขาไม่เสียภาษีเขาทำวีซ่าได้ไหมยกตัวอย่างเช่นนะคะก็คือยกตัวอย่างเช่นอเมริกานะคะก็คือทางสถานทูตร้องขอนะคะว่าจะต้องมีเอกสารในด้านของการเสียภาษีก็คือหากไม่มีก็คือคุณก็ยังไม่ได้วีซ่าจนกว่าที่คุณจะมีเอกสารในด้านของการเสียภาษีเพื่อจะ ดูว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่และอีกประการสำคัญนะคะในเรื่องของงานงานเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะอยู่ในต่างประเทศนะคะยกตัวอย่างเช่นอเมริกานะคะ ก็คือ งานนั้นก็คือบางคนนะคะก็คือทำงานเขาก็มีเงินเกษียณอายุหากคุณทำงานที่แบบว่าเสียภาษีหรือว่าอะไรต่างๆมันก็มีเงินเกษียณอายุมีค่าประกันสุขภาพอะไรต่างๆในต่างประเทศนะคะก็คือค่าประกันสุขภาพนั้นค่อนข้างที่จะแพงหากกรณีที่คุณ เจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยคุณจะไปหาหมอเหมือนบ้านเราที่แบบมีคลินิกเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าอะไรต่างๆแบบง่ายๆใดๆเสียสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยอะไรจบแต่ที่นี่มันไม่ใช่นะคะ ที่นี่หากคุณไม่มีประกันสุขภาพไม่มีอะไรนี่พิมพ์บอกเลยว่ายากและยากมากๆเวลาคุณเจ็บป่วยอะไรมาต่างๆคุณต้องควักเงินของคุณล้วนๆนะคะเราจะสามารถเดินไปซื้อยาคุมที่ร้านขายยาเขาไม่ขายนะคะในหลายรัฐไม่ขายนะคะดังนั้นนะคะ การที่เราจะเลือกใครสักคนเข้ามาชีวิตในชีวิตของเรานะคะ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดที่เราจำเป็นที่ต้องพิจารณาต้องดูว่าผู้ชายนั้นดูแลเราได้ไหมในช่วงที่เรายังไม่ได้ทำการทำงาน เขามีงานการที่มั่นคงที่พอที่จะแบบเลี้ยงดูปูเสือเราได้ไหมในช่วงที่เรายังไม่ได้ทำงานเขามีเงินเกษียณในอนาคตเขาไหมเขามีประกันสุขภาพไหมเพราะว่าเวลาที่เราทำวีซ่าแต่งงานหรือว่าอะไรต่างๆมาแล้วเขาสามารถที่จะเอาชื่อเราเข้าประกันสุขภาพได้ไหมเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยใครจะเป็นคนจ่ายเงินเราจะมีเงินจ่ายค่าพวกนี้หรือเปล่า พวกนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญและก็สำคัญมากๆพิมพ์ฝากสาวๆนะคะในหลายคนนะคะจะคิดว่าไม่สำคัญมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของการตัดสินใจแต่งงานกับฝรั่งนะคะ วันนี้พิมพ์ก็มาพบปะพูดคุยกับสาวๆคร่าวๆประมาณนี้นะคะหากสาวๆมีคำถามก็ส่งเข้าหาแฟนเพจได้พิมพ์แนะนำให้ส่งทางอีเมลนะคะพิมพ์จะสะดวกตอบทางอีเมลมากกว่านะคะก็คืออีเมลขึ้นด้านบนนะคะก็ขอแรงกายแรงใจสาวๆช่วยกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะก็คือมีคำถามหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างไว้เลยนะคะ ก็เตือนและเตือนกันเสมอนะคะเล่นเว็บเดทเล่นอย่างมีสติแล้วก็มีสติเจอกันในคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ